ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมทอยนะครับ ตอนนี้ผมย้ายไป stream ใน Nimo แล้วนะครับ สำหรับใครที่อยากรับชมผม stream จี ที เอ ก็สามารถเข้าไปใน Nimo แล้วก็พิมพ์ที่ช่องค้นหาว่า PopPa B สาม D ได้เลยนะครับผม ก็ POP PAB สาม D นะครับ หรือว่าคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลย ฝากติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ จุ๊บๆ อย่าลืมเข้าไปดูใน Nimo กันเยอะๆล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยรถใครอ่ะ
เฮ้ยรถใครวะ
ใช่ใช่ฝั่งมันฝั่ง
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้เกียจากเจเนซิสทั้งนั้นเลยนะกูเห็นรถแล้วกูเห็นรถแล้วใช่เลย มารุโกะละหนึ่ง
มันมาถึงแล้วมาแล้วมันมาถึงแล้ว
มันมากันแล้วครับ มันมากัน
เรียกอะไรนะ
มันมากันแล้วครับ ฮัลโหล มันมากันแล้วครับ มันมีเยอะมาก แต่เราเยอะกว่าแค่นั้นแหละ
เขายังมาไม่หมดแน่เลยใช่ไหม
ตอนนี้เห็นสิบคน
หมดแล้วมั้ง หมดแล้วมั้ง หมดแล้วหรือเปล่า รอบนี้กูต้องสาวให้ได้เยอะที่สุดไอ้เหี้ย
ตะโกนคุยกันเลยไหม
พร้อมที่จะคุยไหมเพื่อน
ตะโกนคุยกัน ตะโกนคุยกัน ผมจะบอกให้ เดี๋ยวมันแทง
เราก็ไม่ได้แอบนะ
พี่ลองซูมดิไอ้หวังอยู่วะ
มีดนะมีดนะอย่าลืมนะ
เขาไปกินข้าวส่วนหนึ่งรถบัสไปไปนู่น
หัวใจสีฟ้าใช่ไหม
เลยไงหวัง
กินข้าวอยู่ไปเติมน้ำมันไปด้วยกันสองสามคน
พี่ระวังระวังระวังฮัลโหล
วิ่งมาด้านหลังเราอ่ะเปิดแม่งเลยไหมเปิดแม่งเลยไหม
พี่พี่
คนเดียวอ่ะคนเดียวอ่ะวิ่งมา
เดี๋ยวมันมาข้างหลังแล้วเฮ้ย
มาทางข้างเราเอาเลย
มาข้างหลังข้างหลังมีดมามีดมาข้างหลัง
แม่งเลยเอาแม่งเลย
ไม่ไม่ไม่ปล่อยปล่อยปล่อยไม่ต้องลอกปล่อยปล่อยปล่อย
ไม่ต้องออกนะไม่ต้องออกนะ
มันมันแค่ดูคนมันแค่ดูคนมันแค่ดูคน
มาตามมาตามมา
คุณฮาร์ดอย่าลืมใส่หมัดด้วยเด้อ ตะโกนนะตะโกนพูด
ว่า
ไอ้เหี้ยกูกลัวกลัวคนข้างหลังโป๊แตกมาก
คือเรื่องทุกอย่างอ่ะ
ควักมีดแล้ว
มันจะจบตั้งแต่วันนั้นแล้วเว้ย วันที่ พวกมึงอ่ะ ลาก พวกกูแต่รถชน แล้วไม่ยอมคืน ถูกต้องไหมเพื่อน
อ่ะถูกต้อง
อ่ะแต่ทีนี้ทุกคนน่าจะทราบกันแล้วว่ารถหมอรถตำรวจชนมันต้องคืน
อ่ะใช่
เข้าเข้าใจอ๋ออ๋อรถหมออย่างเดียว
เข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้ว
รถตำรวจไม่ต้องรถรถตำรวจไม่ต้องคืนแต่รถหมอต้องคืน วันนี้กูจะขอพูดแบบเป็นทางการเลยนะว่า เรื่องของกูกับ Exodus ที่เกิดขึ้นจากน้องชายกูเนี่ย มันจะจบลง
แล้วน้องมึงอยู่ไหน
น้องกูไม่อยู่ แต่นัดก็คือนัดกูไม่สามารถเลื่อนนัดได้ เรานัดกันวันนี้ไม่ใช่หรอ
อืมใช่
เติมยากมาก
มันจะจบลงก็ต่อเมื่อ ฝั่งหนึ่งยอมแพ้
แค่อยากเจอน้องมึงแค่นั้นเองว่าทุกอย่างมันเริ่มจากน้องมึง
แต่แม่งไม่อยู่ไงให้กูทำไง เอ้านี่ไงหวังมานี่เร็ว หวัง เออเดินออกมา
สวัสดี
โอ้ย
หวังเองเอาไงล่ะบอกดิ
อ๋อจะจบวันนี้ก็ได้ครับเป้
แต่ว่าแบบว่าเอาเอาหมดทีมนะแบบเออหมดทีมอ่ะ
ได้ครับเป้
คิดว่าไงมึงว่าไงไอ้
ไหวครับเป้
มึงตลกกับกูมากใช่ไหม
อ้าวก็ก็กูบอกไม่อยู่มึงให้กูทำไงอ่ะอ้าว
เป็นว่าตอนนี้ก็มึงยังไม่มาใช่ไหมกูจะ กูจะไม่อะไรกับพวกมึง ว่ากูจะ ก็ยังตีพวกมึงอยู่
เอา
นัดก็ต้องเป็นนัด
ไม่กูงงไปหมดแล้วเนี่ยคือมึงจะไม่อะไรแต่มึงก็ยังตีกูอยู่มึงพูดแบบนี้หมายความว่าไงวะ
เอามาเลยครับเอามาเลย
ต้องมาแล้วอย่าเสียเวลาเลย
เอามาเลย
แค่อย่างนั้นเอง
มันมันเสียเปรียบ
ไม่เว้ยคือน้องกูมันก็ไม่ได้หวังอะไรหรอกมันก็หวังให้มึงอะเออคาตีนกูนี่แหละมันไม่ได้มีอะไรมากเลยมันขอแค่บอสอะเออ
ยังไม่ตาย
คือวันเนี้ยมึงสามารถ ลากพวกกูเนี่ย กี่คนก็ได้เว้ย ไม่จำเป็นต้องเป็นล็อกแบบเป็นตัวเป็นคนเลยเลยเล่นแบบหมดตี้หมดทีมไปเลยเออมึงใจหรือเปล่าแค่นั้นเอง
มีกี่คนวะ
มีเท่าไหร่ใส่เต็มอ่ะของกูอ่ะของกูก็นับเลยมีแค่เนี้ยที่ที่เห็นเนี่ยไม่มีเพิ่ม
ตามน้ำมันไปตามน้ำมันไปต้องไปถามมันหรอกว่ามันมีกี่คน
จริงเหรอวะ
มันมีแค่เท่าที่เห็นนั่นแหละ
อะไรนะ
แค่นี้จริงเหรอวะ
กูมีอยู่แค่นี้กูจะไปโกหกกูทำไมวะทำไมวะ ถ้าเกิดกูแพ้มึงอ่ะเดี๋ยวกูให้
บอกว่า ครั้งเนี้ยต้องมีคนยอมแพ้ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวกูให้มึงเรียกเลยมึงเอาอะไรมึงบอกมาเลย เรียกกูไปฟงไปฟาร์มให้ก็ได้
งั้น ข้อเสนอมึงนี่กู โดนใจกูมากเลยกูขอคิดก่อนแล้วกัน วันเนี้ยยังไงกูก็ต้องเอา เลื่อนหัวมึงออกให้ได้เลย
มันเปิดได้เลยนะมันเปิดได้เลย
กูไปทำใครกูถามหน่อยกูไปทำใคร
มันเปิดได้เลย
น้องมึงอะทำกูไม่ได้อะไรกับมึง
ไม่น้องกูไปทำใครไอ้อัพมึงรู้เรื่องไหมนี่เล่าให้กูฟังดิ ไม่มันไปทำใครก็มันพักไม่ใช่หรอ
มันพักไม่ไอหวังอะไม่มันเป็นผู้หญิง
ก่อนมันก่อนมันก่อน
เออเมื่อวาน
หรือหรืออะไรไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้แหละแต่คือผู้ชายมันเสือกมาต่อยไอหวังตัวสลบเลยพี่หวังก็มาฟ้องพวกผมมันเสือกอ่ะพี่หวังไม่ไม่ยุ่งอะไรกับเขานะ
ไม่เว้ยคือถ้าถ้าขอโทษที่มึงจะจบไหมอะ สมมติว่าสมมติว่าหวังขอโทษอ่ะมันจะจบไหม
ไม่อยู่อะดิวันเนี้ย
เออหวัง
อย่าให้มันมาคุกเข่าต่อหน้ากู
ออกไปขอโทษออกไปขอโทษมันให้หวัง
มึงตลกอยู่นะช็อป
ไม่ใช่หวัง
สวัสดีครับพี่
รถมึงอยากตายไหม ไม่อยากตายก็ถอยไป
มันมีอะไรอ่ะ
เฮ้ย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 
อันนี้ไม่หวังอันนี้ว่าง
หวังว่ามึงคงจะไม่สักแต่จะเปิดนะเว้ยเอาจริงอ่ะเพื่อน อย่าเลือดร้อนอย่าเลือดร้อนใจเย็นก่อน
ก็คุยกันอยู่นี่
ไม่หรอก บอกน้องมึงถอยไป
ปาดได้ปาด
ครับแต่ยังครับ พี เอ็ม จี
ผมจะบอกให้ปาดได้ปาดตัดตัดกำลังได้ตัดนะถ้าเกิดว่า
บอกกูว่า
ทางไม่ดีอะ
ร้อนมากแล้วตอนเนี้ยไม่มีหมวกอย่างมึงอะ
มารุโกะมานี่หน่อยมาหาบอสหน่อยสิ
อ๋อโชว์บอสไอ้เหี้ย
ช่วยไปเต้นข้างๆ เอ็ม จี ให้เขาอารมณ์เย็นลงหน่อย
อยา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 
ผู้หญิงนะ
ระวังระวังระวัง
เอาไอ้เชี่ยนี่
เปิด
เอาครับเอาครับในนี้
ลงมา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 
เอาไอ้เหี้ย
มันแซงแล้วด้วย
ลองโดนลากนะ
เฮ้ยอย่าอย่าอีโมดกูไอ้เหี้ย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
อย่าอีโมดกูเหี้ย อย่าอีโมดกูแค่นั้นแหละ มันยังลากไม่ได้นี่หว่าต้องจบไฟก่อน
คนทีละคน
เฮ้ยไอ้เหี้ย โหกูไม่มียาปั๊มไอ้เหี้ยกูไม่มียาปั๊ม เฮ้ยเหี้ยโอ้โหยาฝั่งนู้นเยอะชิบหายเลยไอ้สัตว์เอ้ย มันเอาคุณฮาร์ดไปเฮียมันเอาคุณฮาร์ดไปเมื่อกี้นี้จกแต่โทรศัพท์ ยาเยอะจัดเออถูกถูกคือเมื่อกี้ผมน่าจะหาจกสักตัวหนึ่งแล้วเอายามันมาแต่พวกที่ตายมันน่าจะไม่มียาหรอกมั้งไอ้พวกที่มียาน่าจะยังไม่ตาย โหยเหี้ยถ้าเตรียมยาคนละห้าอันนะไอสัตว์เอ้ยคือไฟอย่างเงี้ยยังไงก็แบบผมชนะไอ้เหี้ยถ้ามียาเอาจริง เหี้ยไม่ไม่มียากันเลย <laughs> กูก็ไม่มี
มึงคนไหนเนี่ย
ไปไปเอารถธรรมดาก็ได้ไปเอารถเราก็ได้
แล้วก็ไปเอาจอดทิ้งตรงนั้น
อันนี้ฝูงอะไรวิ่งครับเนี่ย
ซอมบี้
โอ้โหเหี้ยโคตรหน่วงกูดูดิหันกลับหลังไป frame rate เหลือเท่าไหร่นี่สิบเก้าไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ในเมืองนี่ถ้าใครเล่นได้ไม่รู้จะทำไงแล้วทุกคนนะจริง
พี่มันมานะด้านหลังฮัลโหล
มันมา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 
แลมโบแดงอ่ะเฮ้ยเกาะกลุ่มไหม
ระวังนะเกาะกลุ่มไว้นะ
ควัก ควักอาวุธควักอาวุธ
รอรอรอกันก่อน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 
ฮัลโหลร่วมก่อนเร็วโอ้เพื่อน
โหแล้วไม่เล่นตรงนี้ด้วยโคตรหน่วง
ทำไมเราถึง
พี่วิ่งกลับไปวิ่งกลับไปไหม
นี่ลงลงลงด้านล่างลงลงกูด้านล่าง
เพื่อนเรามากันยัง
วิ่งกลับไปไม่ได้นะมันหนีเข้า safe นะ
ใช่หนีเข้า safe ไม่ได้นะ
ก็ยังไม่ถึง safe เลยพี่
มาเล่นใต้ถุนไหมเนี่ยใต้ถุนเนี่ย
มาจอดรถอ่ะ
มารวม
ถุนมาติดใต้ถุนมาติดลงมาด้านล่าง
มาเหรอตามเรามาเหรอ
ลงมาด้านล่าง
อยู่ข้างหน้าเนี่ยพี่อยู่ข้างหน้าตรงตรงที่โบกรถกันเทียบเลยไม่เดี๋ยวแล้ว
นี่ไงยืนเต็มเลย
มายังเรามายังเรามาหมดยัง
มาแล้วมาแล้ว
ครบเปล่า ยังไม่ครบ
พี่บ่าวอยู่ไหน
มันโดนลากอยู่เลยเราไหวเราไหวเพราะว่ามันลากอยู่
เออได้ได้ได้ไปไป
นี่นี่ลงมาด้านล่างผมเลย
เอาเลยพี่พี่เอาเลยเอาเลยใส่เลยใส่เลยใส่เลย
ใส่เลยใส่เลย
ใส่เลยใส่เลยเฮียมันมันโดบทุกอย่างแล้วตอนเนี้ย
นี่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 ผม มีมีคนแอบอยู่ตัวนึงอ่ะให้ผมเปิดเลยปะ จะผมอยากแพ้มันจะได้จับได้ เอามาดิ
อย่าลุมกันเยอะนะ
ไอ
โทษโทษโทษ กูวิ่งไปวิ่งมาไม่รู้จะต่อยใครเฮีย
มารุโกะโดนช่วยด้วย มารุโกะโดนมารุโกะโดนมารุโกะโดน
สวยแตกหนึ่ง
อีกไปอีกไปหมดละ
เฮ้ยไอ้เหี้ย แทงเร็วเกินไอ้สัส แทงเร็วเกินไอ้เหี้ยได้หมดได้หมดอะไรล่ะ <laughs> เราเนี่ยหมด ไอ้เหี้ย เหี้ยตลกว่ะไอ้สัส ไอ้เหี้ย กระทิงยาไม่มีวันหมดไม่เป็นไรครับเราสู้จนตัวตายแค่นั้นแหละถึงเราจะไม่มียาแล้วแต่เราก็สู้ จะบอกให้
เดี๋ยวกูว่าระเบิด
ยาเยอะกับคนเยอะ ฝั่งมันแตกคนเดียวเองผมจำได้แล้วคนนั้นไม่มียานะครับไหนคนที่ชื่อมารุโกะหรือเปล่าหรือใครวะที่อยู่ตรงนู้นน่ะ ที่ผมต่อยแตกไปเมื่อกี้นะคือมันคนนั้นไม่มียานะครับผมจะจำไว้ผมจะเอาคนที่ไม่มีไม่มียาก่อนตัดกำลังไป คนไหนมียาเยอะๆนี่เดี๋ยวค่อยเอา เฮ้ยมันมามันมามันมาทางทางไอ้นี่ทางทางสายทางไอ้เนี่ย
ทางซ้ายเลย
แล้วแล้วพี่ปล่อยพี่ปล่อยเอา
พี่ไป
ให้อาสามารถเขาก่อน
ไปด้านหน้ามาแล้ว
อาสามารถเอาอาสามารถ
เอาเลยพี่
ไม่ได้มาคนเดียวเอามาคนเดียว
เอาเลยพี่
อยู่ปั๊มอยู่สวย
ขวาซ้ายขวาซ้าย
พี่ตามอยู่
เอาเบาเบา
มันอยู่ฝั่งไหนขวาหรือซ้าย
ลงไปแล้ว
ลงไปแล้วพี่ลงไปแล้ว
ลงลงทางแทงน้ำไอ้ลงทางไอ้แทงน้ำทางซ้าย
จี ที วี ระวังนะอย่าเพิ่งแหลมพังเดี๋ยวรถพัง
จี ที วี หลบก่อน
เยอะโอโนที่มาร์คยศอะ
ลงไปแล้วพี่ด้านหลังพี่ด้านหลัง
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว เอาเลย
ระวัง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 
เบรกแล้วเบรกไม่อยู่ด้วยนั่น
โอ้โห
ไอ้เหี้ยรถเหี้ยอะไรเนี่ยโคตรเบาเลย โทษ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 
ครับเกียร์
ตรงไหนกันแล้วอ่ะ
ไปไหนแล้ว
อยู่ไหนแล้วตามมันอยู่ไหนแล้ว
ด้านล่าง
ไอ้เหี้ยรถกูเวลาเลี้ยวเยอะๆแล้วแม่งปิ้นเอง
มันมัน
ไปตามเราเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้วอย่างเดียวเจอแล้วอยู่ตรงไหน
ตรงปั๊มน้ำมันบนปั๊มน้ำมันที่เรามาจอดเมื่อกี้
หมดแล้วใช่ไหม
ไอ้เหี้ยรถเกือบ
มาตรงที่เราลงตัวกันเมื่อกี้แล้ว
ชนเข้าปั๊มเลยไหม
ไววูดจะถึงไววูดแล้ว
เลยเลยปั๊มมาเลยปั๊มมาที่เรา
วูดแล้ว
ที่ร้องเพลง
เปิดไม่บูด
เปล่าพี่ลองนะ
ไปทางเลเวลเข้าเหมืองครับเลเวลเข้าเหมืองไปทางหน้าคุก
เหี้ยมาแบบเดียวรถกูจะพังแล้ว
เมืองบนเมืองบนเมืองบนแล้วกูชน
หน้าคุกหน้าคุกครับไกลแล้วไปไกลแล้ว
ไม่ไกลไม่ไกล
ไม่ไกลเลยพี่หายแล้ว
หน่อยนึงเลยไกลมาหน่อยนึงไอเวนะทางออกนอกเมือง
เวไก่อยู่ตรงไหนนะ
เออเลยไปแล้วจะจะถึงเมืองแล้วครับจะถึงเมืองแล้ว
ถึงเมืองแล้วคุกใหญ่แล้วตอนนี้
มีที่ซ่อมเลย
แล้วทำไมพี่จูนมาทางเนี่ย
ไอ้เหี้ยตามไม่ทันไอ้สัตว์มึงดูดิรถมันห่างไปเรื่อยๆไอ้เหี้ยรถมันแรงกว่า
ระวังมันล่อเรานะคันมันแรงมากแล้วเนี่ย
สะพานเหมืองพ้นสะพานเหมืองมาแล้ว
มันอึดมากเลยขนาดชนตรงตรงตูดแล้วน่ะไม่ไม่ยอมพังสักที
ชนด้านหน้าพี่
ผมตามมันไม่ทันแค่นั้นแหละตามมันไม่ทัน
ตามไม่ทันที่จะมาติดในโตด้วยเนี่ยไม่ไม่ทันเลย
ไอ้เหี้ยตามไม่ทันไอ้สัตว์รถเขาแรง
เรา standby อยู่หน้าเมืองเราก็ได้
แต่ว่าไล่อยู่พี่อยู่ไปอยู่คนละเลนอยู่คนละเลนทอยดักเลนด้วยนะ
ถึงไหนแล้ว
ผมวิ่งสองร้อยยี่สิบมันวิ่งสองร้อยสามสิบ
ไป
ไปเร็วมาก
พี่ผมไปทางไม้ดักเมืองบนนะผมอ่ะ
ได้ได้ได้
มาหาเรื่องผม
มันเผื่อมันพาไปหาเพื่อนระวัง
ลงนะ
เพื่อนเอา
ที่ดำอยู่ตรง
เอาดิไอ้ช็อปมึงมาไล่อยู่ไล่อยู่ติดเลยติดตูนเลยแต่ชนไม่ได้ไอ้เหี้ยแรงเกิน
ถึงไหนแล้วพี่ถึงไหนแล้ว
อุโมงค์อุโมงค์อุโมงค์
มาจะมาถึงส้มแล้ว
อุโมงค์บนจะถึงส้มแล้ว
จะถึงส้มแล้วจะถึงส้มแล้ว
ไล่ติดตูดเลยเกือบชนไม่ได้ไอ้เหี้ยไอ้ช็อปแม่งเอ้ยอีกนิดเดียวเอง
คุยวออยู่
ยัด
ไม่ได้เอาไม่เอาไม่ลงเพื่อนมันมาแล้วเพื่อนมา
เพื่อนมาช่วยเพื่อนมามารอมาล่อ
พี่วิ่งกันเลี้ยวโค้ง
กลับไปกลับไปด้านหลังด้านหลังกลับไปหน้าเมืองกลับไปหน้าเมืองกลับไปหน้าเมือง
เลี้ยวกลับ
เข้าทางเราแล้วไป
หน้าเมือง
หน้าเมืองไปพี่
regroup regroup หน้าเมือง
เลี้ยวกลับหน้าเมืองเลี้ยวกลับหน้าเมือง
โดน
หน้าเมือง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 
รออยู่หน้ากล้วยรอเพื่อนอยู่หน้ากล้วยใครใคร
สวย
หน้ากล้วย standby หน้ากล้วย
บายรอบัมเลยมันตามอยู่มันตามอยู่มันตามอยู่
ขับเลนขับเลนขึ้นนะขับเลนขาขึ้นนะ
กี่ท่านกี่ท่าน
ขับเลนขาขึ้นนะ
เลนปกติพี่ตอนนี้เข้าเลนปกติ แต่ไม่มีคนตามเนี่ยเลนปกติ
เออกำลังกำลังกลับไปทางอุโมงค์ผมกำลังกลับไปช่วยด้วย
ขับมาทางเข้าเมืองเหรอ
ใช่ใช่ขับมาทางเข้าเมืองทางอุโมงค์
เดี๋ยวเราเดี๋ยวรอตัดให้ครับ
ถึงหน้ากล้วยถึงหน้ากล้วยถึงหน้ากล้วย
อาสามห้าคันนี้ของผมนะคันแรกที่มานะของผมนะไม่มี
คันแรกคันแรกผมเอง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 
สวย
อันนี้ผม
ถึงหน้ากล้วยถึงหน้ากล้วย
รถผมดับแล้วรถผมดับแล้ว
เข้าตรงกลางรถมันเลย
พี่ทอย
ลงลง
เราสวนเราสวนเราสวน
ขับหลังมันเอาเลย
รถพี่ท็อปล็อกรถ
หลังพี่อ่ะ
เอาเอาคันตรงข้ามสะพานนะพี่
มันกลับไปแล้วพี่มันกลับไปแล้ว
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยกูวิ่งอยู่รถกูพัง
แถวแถวกับกล้วยน้อง
ช่วยกูด้วย
คันสีอะไรอยู่อ่ะ
ช่วยกูด้วยช่วย
ได้แล้ว
เออหน้าอุโมงค์หน้าอุโมงค์หน้าอุโมงค์ทางทางกลับทางกลับทางกลับ
หน้าอุโมงค์หน้าอุโมงค์
ไปหน้าอุโมงค์
หน้าอุโมงค์
หน้าอุโมงค์ทางกลับ
ไปไปหน้าอุโมงค์หน้าอุโมงค์
ดูกล้วย
มารถมันมารถมา
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยผมด้วยแม่จ๋าแม่จ๋าช่วยผมด้วย
ตรงกล้วยนี่คือเราปะ
อยู่ตรงผมหมดเลยตรงผมหมดเลย
แม่จ๋าช่วยผมด้วยแม่จ๋า
หน้าอุโมงค์พี่เลยหน้าอุโมงค์เดียว
เออเป็นแม่จ๋าแล้วเดี๋ยวพ่อจ๋าไปช่วยแม่จ๋ารอแป๊บ
แม่จ๋าช่วยด้วย
เราฟ้าจะไหนแล้ว
หลมมันเสียแล้วคันนึงมันเสียแล้วคันนึงมันเสียแล้วคันนึงมันลงแล้ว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 
อ้าวมันลงแล้วมันลงแล้ว
โอ้ยังเยอะ
เราอย่าลง
ว่าเราเสียนะเนี่ย
ลงตรงเราไม่ใช่คุณน้อย
ไปเลยเอาไปเลยไปเลย
เอาไปเอาไปอุ้ม
ไอ้เหี้ยเพื่อนยังบั๊มกันอยู่เลยส่วนกูวิ่งหนีห่างจุกตูดเออดีไอ้เหี้ยกูโดนอุ้มไปแล้วไอ้สัตว์กูโดนอุ้มไปแล้วเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยสนับกูเรียบร้อย <laughs> ไอ้เหี้ยรถเพื่อนมันไม่ค่อยแรงด้วยไงก็เลยแบบห่างกันไอ้นี่อยู่อะเรียบร้อย <laughs> ไอ้เหี้ยรถฝั่งกูมันไม่ค่อยแรงไม่ถึกกันด้วยอ่ะมึงดูดิเมีย จี ที บี ใครเอาไปสู้ขนาด ไอ แปด มันยังไม่ถึกเลยมันแรงอย่างเดียวไอ้เหี้ย ไอ แปด อ่ะโดนใครไม่โดนโดนอัปเปอร์ถูกถูกถูกไอ้เหี้ยเจอคนขับรถตึงด้วยไอ้เหี้ยโอ้โหแย่ละแย่ละทุกคนแย่ละไอ้เหี้ยกูใส่ยามานี่ปั๊มได้แค่นี้เองนะนี่คือ ไอ แปด มันแบบมันไอ้นี่สุดอ่ะมันเปาะสุดอ่ะเอา เฮ้ยอะไรครับเนี่ยอย่าบอกนะ crash อ่ะไอสัตว์ โอ้ไอเหี้ย อู้ไอสัตว์ crash ไอเหี้ยเอ้ยไออัพ crash ไหม กูว่ามี take สองกูดูแล้วมี take สองแน่นอนเมื่อกี้เหลือเท่าไหร่นะจำไว้สามสิบนาทีนะเมื่อกี้เนี้ย กูว่ากูไม่ได้เอ่อเพราะโดนลากหรอกเชื่อกูดิกูเอ่อเพราะกูอยู่กลางถนนนี่แหละไอ้เหี้ยไม่ได้เอ่ออะไรหรอกกูเอ่อเพราะอยู่กลางถนนตายเนี่ยกูดูแล้วอะ เฮ้ย
ใครตายอะ
ไอ้แฟง ไอ้เหี้ย ไอ้แฟงหนีตำรวจมาเจอกู
เอ๊ะหมอไปไหนอะไอ้
ไม่รู้
ใช่หมอไหมครับ
ฟีน
เอาใช่เหรอ หมอไปไหนหมดวะ ไม่รู้
ใช่สำคัญเหมือนจิตใจมันสั่นไหวเหลือเกินน้อยเฮีย
ไปเจอไปเจอเขาอยู่กลางกลางถนน
ไข่ดาวอยู่ไหนอ่ะมาโรงพยาบาลหน่อยมีคนไข้
คือหมอมันไปทางเดียวกันหมดเลยเหรอวะไอ้เหี้ย
พี่แฟง พี่ไปเจอเขาที่ไหนนะ ครับ เปล่าครับ
หมอน้องผมจะเอ่อแล้วเนี่ย
ฮะฮะ
ครับผม
น้องผมจะเอ่อแล้วเนี่ย
วางวางวาง ข้าวหวานข้าวหวานชุบชุบ
แคสอ่ะต้องไปเทคสองเนี่ยโดนอุ้มอ่ะ ถ้า กลับมาไม่ได้ ก็เหมือนเดิมอ่ะ ว่าว่าจะกลับมาเจอหน้าไม่ได้จัง
ไม่เอา
อันนี้เคสหน้ากระดาษอีโคนะครับหมอ
เฮ้ย
เตียงด้วยนะคะ
คือ ทอยต้องเทคสองอ่ะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าอ่ะขอกำลังใจหน่อยดิ
มอฟีติผู้ชายหนึ่งคนค่ะขออนุญาตไม่รักมาแล้ว
ให้กำลังใจครับ
ตีหนึ่ง
ปลอดภัยนะ
ขอให้ปลอดภัย
คือเซ็ตใหม่หมดเลยใช่ไหม
ครับผมไปกดตังค์
ฮะ
เขาจะเปลี่ยนคนอุ้มไหมหรือว่า
น่าจะคนอุ้มเดิมอ่ะเพราะว่าเมื่อกี้มันแคสกลางถนนแล้วมันหลุดอ่ะเดี๋ยวเขาก็น่าจะมาพูดอย่างแหละ
ครับ
น่าจะขอเทคสอง ถ้าไม่ได้กลับมาก็ <laughs> เสียใจว่ะ เสียใจอ่ะไอ้เหี้ยกูจะได้กลับมาไหมเนี่ย
แต่ห่วงนะครับ
ขอบคุณนะครับ
รอเจอนะ
จะพยายามกลับมาให้ได้นะ
ครับ
<laughs> ทุกคนเนี่ย
ไม่ชอบแบบนี้เลย
ฮัลโหล
ครับว่าไง
มีเบอร์อัปเปอร์ปะ
ไอ้ใคร
ทอยทอยทอย
เบอร์อัปเปอร์ไม่รู้เลยว่ะแป๊บนึงนะทำไมอ๋อ
เอ่อมัน crash กลางถนนอ่ะ
อ๋อ
เมื่อกี้อัปเปอร์ลากอยู่
crash เหรอ
ใช่
ทวิตเลยทวิตหาเลย
โอเค
ครับ
จะได้เล่นต่อไหมเนี่ย
อืมแต่ไปนอนเตียงก่อน
ไปนอน
ต้องเทคสองเหรอ
ใช่มันต้องเทคสองเรานอนเตียงทำไมอะ
อ๋อ
เขา
แฟนเราลากเองอ่ะ
เขาต้องต่อยเราแตกอีกรอบหนึ่งแล้วก็ลาก
โอ้ทรมานใจแย่ พี่มอฟินฟ้าหนีเลย กดไม่ต้องไปสน
ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นกดไม่ต้องไปตรวจไอ้เหี้ยเลยเดี๋ยวกูก็โดนดราม่ากันอีกไอ้เหี้ย
แล้วพี่แล้วพี่สองคนเป็นไรกันอ่ะ
พี่ชอบเขา
อะแล้วพี่ผู้ชายไม่ชอบพี่หนูกลับหรอ
เอาพี่ก็บอกไว้แล้วนี่ว่าพี่ชอบเหมือนกัน
อะ
หัตเล่นหัตเล่า
คีมีโรโต้
เฮ้ยไม่มีไอ้กิโมว่ะ
นะฮาชินากิโต
ล่าสุดร้องเพลงคิมิโนโตะเฉยเลยไอ้สัส <laughs> คุณละเชื่อเลยเอาเปิดเฉยเฮียตรงๆเลยวะน่าจะให้เขาลากต่อ
ใช่ใช่ใช่ไหม
ใช่เจ้าตัวไม่โทรมาเลยอะ
เจ้าตัวก็แฟนในน้องสาวฟีน่ะ
อัพอัปเปอร์นะ
คือคนที่ตามหาใช่ไหม
ขอโทษ
อะไรนะ
ฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ยเฮ้ยสุพัฒน์ไอสุพัฒน์สุพัฒน์
ว่า
อัปเปอร์ไปไหนอะ
บอกทำไมอะ
เอ่อมันลากพี่อยู่อะแล้วพี่แคทอะ
อ๋อพี่จะให้ลากต่อ
อ้าวก็มันต้อง take สองหรือเปล่า
ฮัลโหลพี่อัพเขาจะลากเขาจะให้ลากต่อมันมันเขาบอกว่าเขา cast แล้วเขาจะให้พี่ลากต่อได้ครับได้ครับพี่เจอเจอกันหน้าโรงพยาบาลเลยครับเขาเขาจะให้ลากต่อพี่ซอนโดนลากอยู่บ้างหน้าหน้าโรงพยาบาลพี่มาเลยเทคสองอ่ะได้ครับพี่เดี๋ยวพี่รอนะ
โอเค
โอเคครับ
พี่เมื่อกี้เมื่อกี้เพื่อนเมื่อกี้พี่หนูปั่นนะพี่คิดว่าปะเนี่ย
ปั่นนะไม่ได้ไม่ได้คิดนี่นะยายมอกูว่าคนคิดมากไม่ใช่เขาหรอกเป็นมอร์ฟีน
ผ่านไปไหนนะ
อ๋อศูนย์แปดหกเก้าสาม
คิดมากไหมเนี่ย
หายไปนานแล้ว
อะไรอ่ะไม่ได้ฟังเลย
เอา
เอ้ยมอร์ฟีนติดผู้ชาย
เดี๋ยวขึ้นมาเลยครับคุณทอยเดี๋ยวผมเป็นคนลากคุณเองก็ได้ครับ
พี่ช็อปพี่ช็อปขอขอคุยแป๊บนึงขอคุยนอกเรื่องแป๊บนึง
อ่าว่า
ขอ
เอาว่าว่ามาดิก็ว่ามาดิ
ขอแป๊บเดียวพี่พี่ทอยออก
แม่นะครับอ่าเดี๋ยวกูรถเก็บแป๊บนึง
จะไปแล้วนะจะโดนลากอีกรอบหนึ่งแล้วนะ
ไม่เอาอะ
โอ้มึงต้องมาเห็น
ก่อนได้ไหมอ่ะ
ขอครั้งสุดท้าย
เอ่อ
เรากลับมาเจอนะครับ
จะพยายามกลับมาให้ได้ครับ
ครับ
มีโอกาสรอดนะพี่คิดคิดในแง่บวก
มามามาพี่มา
มากันรถมึงอะ
มานะอาทอยเดี๋ยวให้สุภัสอุ้มเลยครับ
ทอย
อะไรอ่ะเราไปเข้าคุกได้ไงอ่ะ
เออลากไอ้สุพัฒน์
โอ้โห
คือต้อง
แล้วตำรวจ
เราเราเราไปแทงมัน
ตำรวจแม่งดัก
แล้วมันจะมันมันจะมันจะเออตอนไหน
เอาเด็กจอดต่อยเลยจอดต่อยจอดต่อย
ไปนอกเมืองดิตรงนี้ไม่คุ้มหรอกหมอมาแป๊บ
สุภัสทุบมันเร็วๆทุบมันทุบมันทุบมัน
แตกแล้วผมโดนลาก
มามามาลงมาพี่
ใช่
เร็ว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 ขึ้นมา
ไปจ้า
รอบนี้กูไม่พลาดแน่น้อง
ผมเรียกคุณด้วยนะพี่อย่าพลาดเลย
しまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。